สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงของ Insider นะครับช่วงนี้เราจะมาหักหลังผู้ชายกันดีกว่า
ครับ
แม่ทั้งนกทั้งเสียงคนทะเลาะกันเยอะแยะครับแถวนี้
<laughs> แล้วเสียงอะไรไม่รู้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
นะครับ ถามมิวสิกดีกว่าเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนเป็นตัวเป็นตน
เป็นตัวเป็นตนเหรอคะ3คนค่ะ
สามคนตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้22ค่ะ
อ๋อถือว่ายังเด็กอยู่
เดอคนแรกคบมานานไหม
คนแรกคบนานมาก
กี่ปี
ประมาณ4ปี3-4ปีประมาณนี้
4 ปีนี่นานสำหรับเขาแล้วเพราะเขาอายุ 22สตาร์ทคบต่อนอายุเท่าไหร่
ใช ตั้งแต่ที่คุยกันตั้งแต่ม.3นะคะ
จนถึง
มหาลัยปีหนึ่งใช่
ปีหนึ่ง อ๋อเลิกกันทำไมเลิกกันทำไม
คนแรกเหรอหนูเป็นคนเลิกเอง
เอาเพราะอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าหนูเจอชีวิตใหม่มั้ง
เหรอชีวิตใหม่เป็นยังไงอ่ะ
ปกติ ผู้หญิงโดนเปิดซิงจะต้อง
เออใช
เออรัก่นาน
รักนานมา
รักนานเนี่ย
ไม่แต่นี่เขาสายฮาไงเขาไงก็ได้
ก ไม่ไม่เลยตอนแรกหนูรักนานมากแบบว่าโอ๊ยแบบคนแรกนะเว้ยคนแรกนะเว้ยแต่จริงๆแล้วแบบเออมึงเฮี้ยก็ทิ้งไปเหอะอะไรแบบเนี้ยดีกว่า
อ๋อ อ่า
คือเขานิสัยไม่ดี
ปะ ใช่เขานิสัยไม่ดีมาตั้งแต่ตลอด
ไม่ดียังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยคำว่าไม่ดีในสายตาของเราอ่ะคืออะไร
เขาตบ
ไม่ก็คือว่า ไม่รู้สิเขาไม่สนใจไม่ได้เอาใส่ใจใส่อะไรเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเขาไม่สนใจใยดีเราในระหว่างที่คบมานานๆแล้วคือ
ครับ
ใช
เขาเบื่อนั่นเอง่
โอ้แต่เขาก็ไม่ยอมเลิกนะ
เขาอาจจะติดพันไง
อ๋อ
หมายถึงว่าแบบ สนิทกันมานานแล้วอ่ะเขาไม่อยากทำลายความสัมพันธ์มาก
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วสุดท้าย
ผู้ชายคิดอย่างนี้เหรอ
แล้วสุดท้ายเลิกกันได้ไง
ก็หนูเป็นคนเลิกไงคะ
คือไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยหนูหนีเลยมาตามง้อหนูก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
ไอ้ที่เขาบอกว่ามันไม่ดีคืออะไรที่มันไม่ดี
ก็คือว่าเขาเหมือนแบบมีเราไปงั้นอะไม่สนใจไม่แบบว่าเอาใจใส่อะไรอย่างนี
อ่า เขาเบื่อแล้วเขาเบื่อแล้ว
้
อืม
แล้วเขายังทำการบ้านอยู่ไหมในช่วงนั้น
อิ่มตัว
เขาก็ทำอยู่นะคะ
เหรอขนาดไม่สนใจแล้วทำเหรอ
ใช่ ทำอ่ะมันก็เป็นแบบว่าวัยที่ต้องการไง
อ๋อ
เออ
ที่รีดน้ำที่รีดน้ำ
อ่า
หรือเราต้องการก็ไม่รู้เนอะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ
อ้าวแล้วก็บอกเลิกเขาไป
แล้วคนต่อมา
คนต่อมาคบนานไหม
คนต่อมาก็ประมาณ2 ปีค่ะ
ไปได้กันที่ไหน
ไปได้กันที่ไหนเจอปิ๊งอะไรนะคะป้ายรถเมล์อ่ะ
เหรอ
ป้ายรถเมล์ที่ไหนอ่ะ
ป้ายรถเมล์หน้าบ้านใช่
หน้ามหาลัย
หน้าบ้านบ้านอยู่แถวไหน
หน้าบ้านเลยสี่แยกสุทธิสารเลย
เจอกันได้ยังไง
คือเขาเนี่ยต้องขับรถไปทำงานที่ห้วยขวาง
แล้วเราก็นั่งรถเมล์
ใช่หนูต้องนั่งรถเมล์ไม่ได้ก็แท็กซี่เนี่ยไปหอการค้า
เออเออเออ เออเออเออ
อืม
ใช่ ก็หนูก็ไปยืนรอรถเงี้ยก็อยู่ๆเขาก็ขับรถมาเลยจอดหน้าหนูเลย
เหรอ
ใช่
แล้วไงแล้วเปิดกระจกลงมา
ใช่ขอเบอร์เลยหนูงงมาก
อ๋อ
แล้วให้ไหม
ยัง
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ก็ยังไม่ให้อะค่ะ
อ้าวแล้วเขาก็ต้องขับรถไป
แล้วไปแล้วมันก็มีเหตุการณ์เจอที่ต้องเจอกันอีก
เหรอ
ใช
คือป้ายรถเมล์ที่เดิม
เจอ่ที่ไหน
เจอที่ผับตอนนี้
อ๋อไปเจอที่ผับ
ใช
นานไหมจากป้ายรถเมล์แต่ไปเจอกันที่ผับอีกที
่ ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
โอ้โหบุพเพ
อ๋อเหรอ
ใช
อาละวาด
่
ตอนนั้นเรารู้สึกกันไหมโอ้โหคนนี้แม่งบุพเพแน่เลย
เอ้ยตอนแรกก็แบบเฮ้ยหน้าคุ้นๆเลยประมาณนี้มากกว่า
อ่า
ยังหนูก็ยังไม่ให้จนเขามาเจอหนูที่ป้ายรถเมล์อีกครั้งหนึ่ง
เขาไม่ให้ อ๋อเหรอ
จริง
โอ้โห
โหไม่วางจัดขับรถวนไปวนมาเพื่อรอเรา
ไม่เขาต้องมาทำงานแถวนี้อยู่ทุกวันอยู่แล้วไงค่ะ
เออ
อ๋อแล้ว
เราก็ต้องไป
อีนี่เล่นตัว
ก็เลย
เรียน
ที่เป่งไงว่ะหน้าไม่ให้เลยนะ
เออ แล้วสรุปได้ก็เลยให้วันนั้น
ใช่
ขึ้นรถไปกับเขา
ไม่ใ
อ๋
อ๋อให้เบอร์ให้เบอร์
อ
ให้เบอร์ให้เบอร์เพราะกู
อะอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่ให้เบอร์เลยตั้งสามครั้งนั่นน่ะ
ไม่ก็ยังคิดอยู่ไงว่าเอ้ย
แปลว่ามันไม่หล่อ
เขาไม่ได้ไม่หล่อนะอยากจะรู้ว่าเอ้ยไหนๆก็เจอกันอีกแหละรออีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
นะตอนนี้ยังเด็กๆใสๆคิดเยอะ
เพิ่งเลิกกับแฟนไง
อ่
อ๋อ
ใช่
า
ก็ยังแบบว่าอยากแบบอยากมี moment แบบหลั่นล้าอยู่บ้าง
แล้วสุดท้าย
อ๋อ แล้วก็คบกันเนี่ย
คบกับอีนี่ละ
ใช
2 ปี
่ 2 ปี
อ่ะเลิกกันทำไม
ประมาณปีกว่าๆได้
มันไปส่งเราที่ป้ายรถเมล์ให้ขึ้นรถเมล์ไป
มันไม่
ไม่เลยอันนี้เจ็บมากคนนี้เหรอเจ็บมาก
เอง เจ็บมาก ยังไงยังไง
คือแบบเขาทำแบบว่าแสบมาก
ยังไงอ่ะเอาเกลือทาพริกทาหน้าหรือไง
เออแล้วเอามีดกรีดเอามีดกรีด
ไม่ใช่เล ยเจ็บกว่านี้อีกอ่ะเขาไปเอาเพื่อนเราอ่ะ
ยังไงอ่ะ เหรอ
เออ
เหรอ
เพื่อนเพื่อนเราหน้าตาขี้เหร่หรือว่าสวยกว่าเรา
เจ็บ สวยสวยสวยขาวของเบื่อของดำไง
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้
อืม
ยังคุยกับเพื่อนคนนั้นไหม
ตอนนี้คุยค่ะ
อ๋อแล้ว
ยังกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมไหม
ตั้งแต่แรกก็ไม่ได้สนิทกันอยู่แล้วใช่ไม่ใช่เพื่อนสนิทแต่ว่าถามว่าโกรธไหมก็โกรธนะจุดนั้นแต่ว่าพอเรื่องผ่านไปแล้วอ่ะก็ไม่ได้โกรธแล้วเพราะเขาในที่สุดเขาก็เลิกกันเขาคบกันได้แป๊บเดียว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในที่สุดก็ไปคนต่อมา
อ่ะ คนต่อมา
คนปัจจุบัน
อ่าคนปัจจุบันไปหามาจากไหนไปหามาจากไหน
ใช่ ไม่ได้ค่ะเจอที่เที่ยวอีกแล้วอ่ะเอออันนี้เขาก็แบบว่าเต้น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 แล้วก็มาขอชวนเหล้าด้วย
อ่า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  เต้นแบบมี step
ใช่
อ๋อ
โอ้ยผู้ชายแบบเต้นน่ารักอะไรแบบนี
และ นี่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 
้ ประเด็นคือแบบว่าเอ้ยที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ปะ
<laughs> เออ ยังไงยังไง
อะไร
คือแบบว่า บุคลิกเขาเหมือนแบบไม่น่าจะเป็นตำรวจไง
อ๋อ
เออคือมาเที่ยวแบบว่ามาเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปว่าเฮ้ยมึงเป็นตำรวจอะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดูมีอะไรมากขึ้นอะ
เออเออเออ ตำรวจ
อ๋อ
ดูน่าค้นหา
เต้นไงเต้นนะ เมื่อกี้มันเต้นเหรอเมื่อกี้อ่า
โอ้โห
อ๋อนี่คือเพิ่งคบหากันมา
ก็คบกันได้มาปีหนึ่งละแล้ว
ปีหนึ่งแล้ว
ใช่แล้วเขาก็ทิ้งหนูไปละ
ทิ้งมันทำไมอ่ะ
ทิ้งอีก
เขาไปได้ทุนเรียนต่อจีน
เขาไม่ได้ทิ้งเขาไปเรียนต่อเขาไปมีอนาคตไอ้บ้านี่
อ๋อมีอนาคต เออ เขาไปสานอนาคตของเขา
เออเพื่อกลับมาดูแลประเทศไทย
โอ้ ทิ้งให้หนูเหี่ยวเฉาไปเลยนะ
แล้วตอนนี้เลิกกันไหมยัง
อ๋อ
ก็ถามว่าเลิกไหมก็ตัดความสัมพันธ์กันว่าแบบว่าเหลือเป็นพี่น้องกันก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
รอกลับมาก่อนแล้วค่อยคุยกันใหม่
ใช่เพราะว่า
มีหน้าแล้วเมื่อกี้หลังฉากคุยกันใหญ่
อ๋อ
เออ
เออมีกิ๊กไหมมีกิ๊กไหมมีแอบมีกิ๊กบ้างไหม
เอ้าก็ถือว่าเลิกกันแล้วมันก็ไม่ได้มีกิ๊กสีไม่นะเพราะว่าเขาก็เปิดโอกาสให้เราอ่ะเจอคนอื่นได้เพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้อนาคตเขาไง
อ๋อเลิกกันแล้วไม่นับ อ๋อ อ่ะแล้วอย่างสมมุติว่าเวลาอย่างคู่รักเนี่ยที่เขารักกันแล้วบางทีเขาเลิกกันแบบ
อืม
แป๊บเดียวอ่ะ
อืม
สมมติเราเป็นแฟนกันแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องงงๆเงาๆเลิกกันไปเลย
อืม เลิกไป
เลิกเสร็จปั๊บในระหว่าง2-3 วันที่เลิกกันอะพี่ไปซ้ำผู้หญิงคนอื่นผิดไหม
ไม่ผิดนะ
พอเลิกกันไปแล้ว
ใช่
แล้วก็กลับมาดีกันนะ
ใช่สำหรับหนูไม่ผิด แต่
เหรอ
อ๋อ
ว่าสำหรับหนูว่าหนูจะมี
แต่จะกลับมาคบกันไหม
ก็คบได้ก็นะถ้าสมมติว่าเออเลิกไปแล้วอะไรเงี้ย
เลิกไปแล้วแล้วก็ไปซ้ำแล้วก็กลับมาขอคบเราขอคืนดี
ใช่
ได้เหรอ
สำหรับหนูได้นะ
เพราะว่าหนูก็ไปซ้ำเหมือนกัน เป็นโอกาสทองเลยยิ่งแฟนบอกเลิกปุ๊บหาเด็กมาซ้ำเล่นก่อน
เออสัก
ค่าเวลา
3-4 คืน
ค่าเวลา
แล้วค่อยกลับไปคบกับมัน
โบนัส
โอ้โหช่วงนี้โบนัสออกพอดีเลย
เออ เลิกสักอาทิตย์หนึ่ง เออ
จะบ้าเหรอ
ต้นปีท้ายปี
โอ้โห สักสี่วันเหรอเปล่าสี่เดือน
สี่
เออ
แล้วให้กลับไปคบกับมันใหม่
นี่คือทั้งหมดนี่หมดยังแฟนหมดแล้วนะ
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้
สามคนเนี้ยเคยต้องไปเลี้ยงใครหรือให้ใครยืมเงินบ้างไหม
ไม่นะไม่ได้เลี้ยงใครแต่ว่าส่วนมากจะเป็น Family Share มากกว่าประมาณนั้น
อ๋อคือกิน
อเมริกันแชร์
เออเอาไป
เท่าไหร่ก็หารเท่าเหรอ
ใช
เออ
่
Family Share นี่คือให้ที่บ้านแชร์ด้วยละ
เออเออเออ
เออ
เอาเหรอมีอย่างนี้ด้วย
ใช
กี่คน่ในชีวิตเราที่ต้องอเมริกันแชร์
กี่คน สองไงนะคะ
เหรอเราคบ
ได้ไหมล่ะ
แล้วเรารู้สึกดีไหมเป็นผู้หญิงมันโอเคไหม
เออ
ตอนนั้นโอเคดิเพราะว่าก็ยังดีอ่ะมึงไม่เดือดร้อนเราไงเออ
อ่าแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่โอเคแล้วไง
คือผู้หญิงที่เอ้ยที่ผู้หญิงที่จะมีแฟนเขาไม่ชอบอเมริกันแชร์
อืม
มันไม่แมนไม่แมน
มันก็เป็นบางเรื่องนะ
เวลาเราเดินห้างเงี้ย เราไปเดินกับเด็กเราเงี้ยต้องจ่ายเงินไหมถ้าสมมติว่าพี่คุยกับเราอยู่แล้วพาเราไปเดินช้อปปิ้งเงี้ย
ก็มีบ้าง
ดูขึ้นจากราคาเหรอยังไง มันต้องแพงหรือถูกผู้ชายถึงควรจะต้องช่วยจ่าย
สำหรับหนูแล้วคะ
เออเออเออ
มันต้องแพงนะ
อ๋อคือถ้าใบละ500 1,000ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวจ่ายเอง
ใช
แต่ถ้าใบละหมื่น20,000
่
อ๋อ
ช่วยรู้หน้าที่นิดนึง
โอ้โหลิดมีดสั้น
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เออ
ดีดออกมาเลยดีดออกมา
ครับผมนะฮะแสดงว่าถ้าคนที่จะมาคบกับเราเนี่ยควรจะมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่
คิดว่า
สำหรับหนู
กี่หมื่นกี่แสน
โอ้สัก100,000ไหม
100,000
พอละ
100,000ต่อเดือน ต้องจ่ายอะไรให้เราบ้าง
ค่าห้องต้องช่วยหารไหม
ของหนูเหรอขอค่าห้องก็พอละ
ค่าห้องก็พอ
ใช
ตอนนี้เดือนเท่าไหร่ค่าห้อง
่ 12,000ค่ะ
12,000
นี่คือจ่ายเป็นผ่อนคอนโดให้เลย
ใช่
ก็คือพี่ต้องช่วยเราจ่าย12,000
ทุกเดือนสวยมาก
ครับ เออ
สวยสิพี่ล้อเล่นสวยสวย <laughs> มีหน้าล่ะเขาถึงย้ายไปอยู่ที่ เมืองจริงอ่ะ
เออ
<laughs> ไปโซดบะหมี่ดีกว่า
เออ เออ
กินของสาวๆอ่ะเดินไปทางไหนก็มีแต่อาหมวยอ่ะ
โอ้ ยนี่น้อยแล้วน
มาอยู่มาอยู่
แ
ะ
เนี่ยมาไหวอ่ะ
ก่ที่สุดที่เราจะรับได้เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่า น้อยแล้วใช่แปลว่าเพื่อนเราเนี่ยแฟนพวกเขาช่วยออกเยอะกว่านี้ไหม
เยอะนะ
ประมาณเท่าไหร่ที่เขาช่วยกันออกอ่ะ
มันแล้วแต่ไงคะ
แล้วแต่คนอ่ะเอาที่มันเยอะๆที่เราเคยเห็นน่ะ
ก็ทุกอย่างอะตั้งแต่หัวจนเท้าอะ
เหรอเสื้อผ้ากระเป๋า
เหรอ
ใช
ค่ามือ่ถือ
ใช
มีห่น้าล่ะ
ค่าห้อง
มีหน้าล่ะเพื่อนไม่ค่อยได้แดกหรอก นะครับผม
ไอ้นี่กินเรียบ
<laughs> ครับผมนะฮะ
มาเลยหนู low budget low budget low budget
low cost low cost low cost เลย
discount discount
ครับผมมันเหรอ
หนูไม่เลือกค่ะหนูไม่เลือก
sex with me free breakfast แม่ come on man
มันเลิศตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปเล่นเกมกันต่อดีกว่านะฮะ
ดี ดูว่าว
ดูว่าเหรอ
ดูว่าว
ไม่แตก ไม่แตกอีกไม่แตกอีก
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์